สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube แล้วก็หนูน้อยแฟนเพจเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ พบพ้อกันกับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางรัฐบาลไทยกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ งวดที่ ผ่านมา หลุดเด้อค่ะเด้อสิบห้าคูวินหลุดท่านผู้ชม ดับบนบ่อยู่ท่านผู้ชม ดับเก้าเนาะค่ะเนาะแอดมินว่างงวดแรก สำหรับเลขดับนะคะเนาะ ดับบนเก้าดับไม่อยู่เด้อค่ะเด้อ ดับล่างห้า ดับอยู่อยู่ท่านผู้ชมดับล่างยังไม่หลุดเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งเลขเกิดเลขเด่นกันก่อนนะคะเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดไลค์ให้นำบ่มักกับผ่านเด้อค่ะเด้อ รัฐบาลไทยแอดมิน บ่มีหลายสูตรเด้อค่ะเด้อมีสูตรนี้สูตรเดียว เน้นบนกันล่างนะคะเน้นบนกันล่าง ไปหยิบจับ ลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตดีๆ สังเกตดีๆเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขมันบ่ได้ไปไสเด้ท่านผู้ชม ตัวเลขมันก็อยู่ในตารางนี่ล่ะท่านผู้ชม ดูดีๆนะคะ เลขเด่น เลขติดท่านผู้ชม เลขติด กอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขมันบ่ไปไสเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ในนี่ล่ะท่านผู้ชม สิบห้าคู่วิน ค่อยตัดดับเอานะคะเนาะเขียนเป็นชุดเต็มสิบห้าคู่วินแล้วก็จังตัดดับเอาท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งดีๆโลดท่านผู้ชมตัวเลขก็อยู่ในนี้ล่ะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกนะคะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งเลขเด่นกันเลยนะคะเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เลขประกบ ห้าหก เจ็ด แปดท่านผู้ชม งวดนี้เลขเด่นรัฐบาลไทย แอดมินได้ศูนย์หนึ่งสอง ตัวประกบได้ ห้าหกเจ็ดแปดเด้อค่ะเด้อห้าหกเจ็ดแปดเลขประกบเข้าสิกอดข้อกันมาอีกบ่ท่านผู้ชม เน้นบนกันล่างเด้อค่ะเด้อเลขตารางนี้ ตอนแรกๆก็ให้แต่บนนะคะเนาะตอนแรกๆก็ให้แต่บน พ่อ ให้บนออกล่าง หลังๆมา ก็ให้ เน้นบนกันล่างเด้อค่ะเด้อเน้นบนกันล่างตัวเลขมันบ่ไปไสดอกท่านผู้ชม อยู่ในตารางนี้ล่ะนะคะเนาะ เอาจับคู่ประกบนะคะเนาะจับคู่ประกบนะคะหากท่านใดที่ว่าโอ้ยแนวทางตัวเลขหลายนะคะเนาะ ท่านมี เลขดับ ก็ไปตัดเอานะคะ หากท่านใดที่มีเลขดับก็ไปตัดเอาเด้อค่ะเด้อ ประกบคู่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งห้า ไปกลับนำเด้อท่านผู้ชมเลขตารางนี้ไปกลับด้วยนะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด อยากเห็นเลขดับบนแอดมินบอท่านผู้ชม หนึ่งแปด บงหนึ่งหันว่างงวดแรกดับบอยู่เด้อค่ะเด้อดับบอยู่ท่านผู้ชม สองห้า สองหก เลขในนี่ติดเลขดับแอดมินอยู่เด้อท่านผู้ชมแอดมินสิกล้าว่างให้ท่านผู้ชมบ่เพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นหลุดเด้อค่ะเด้อ เลขดับแอดมินหลุด สองเจ็ด สองแปด สิบสองคู่วินนะคะนะทั้งหมดสิบสองคู่วินหนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสองท่านผู้ชม ทั้งหมดสิบสองคู่วินนะคะเนาะ หากท่านใด ว่า มองแล้วเลขประกบเป็นตากอดข้อกันมาท่านผู้ชม จับเอาเด้อค่ะเด้อจับเอาแอดมินจะกันไว้ให้ คู่หนึ่งท่านผู้ชม งวดนี้มีกันด้วยเด้อค่ะเด้อกัน หนึ่งคู่นะคะเนาะ ห้าเจ็ด เป็น เป็นสิบสามคู่นะคะเออ ก็จะเป็นสิบสามคู่วินนะคะเนาะสิบสามคู่วินเน้นบนกันล่างไปกลับด้วยนะคะ สิบสองคู่วินก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด กัน ห้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อกันห้าเจ็ดนะคะเนาะ แอดมินจะเน้นเจาะให้เลยเด้อท่านผู้ชม จะเน้นเจาะให้เลยนะคะนะ เลขเด่นศูนย์หนึ่งสอง เด่นเน้นไปที่สองเด้อค่ะเด้อ แอดมินมักสองท่านผู้ชม เด่นเน้นเจาะนะคะสองหก สองเจ็ด สองแปด สองห้า หนึ่งเจ็ด เน้นเจาะ ได้หาคู่ท่านผู้ชม เน้นเจาะได้ห้าคู่ เนาะค่ะเนาะ กันห้าเจ็ดเนี่ยกำมักท่านผู้ชม เลขสวย อ้าวท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักกดไลค์กดแชร์ให้นำบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ แนวทาง รัฐบาลไทยประจำงวด วันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะเด้อ วางให้แล้วต่องวดนะคะ หากท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในด้วยค่ะเด้อ ไม่ชอบคือผ่านนะคะทุกอย่างคือแนวทางเด้อค่ะเด้ออ้าวอีพออีแม็กแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเด้อค่ะเด้อ ต่อมาหากท่านใดจะสั่งยาสีฟันกับกาแฟ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะมาสั่งยาสีฟันกับแอดมินไปใช้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะเนาะ แล้วก็จะมีกาแฟด้วยนะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโน บำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะและขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายด้วยค่ะเด้อยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีกาแฟกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทสองกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจก็โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เด้อค่ะเด้อสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้โชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ